สวัสดีค่ะผู้ปกครองที่เคารพและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักนะคะ วันนี้เด็กๆมาพบกับครูการนะคะ ในทักษะภาษาไทย ซึ่งเด็กๆนะคะได้เรียนรู้พยัญชนะไปทั้งหมด 44 ตัวแล้วนะคะ และยังได้ฝึกออกเสียงคำต่างๆ กับคุณครูมามากมายแล้วใช่ไหมคะ และในวันนี้นะคะเด็กๆคะครูการก็ยังมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งในวันนี้ครูการจะมีป้ายสัญลักษณ์นะคะ มาแนะนำให้เด็กๆรู้จักค่ะ ซึ่งในโรงเรียนประไทยอุดมศึกษาของเรานี้นะคะ มีป้ายสัญลักษณ์ต่างๆ อยู่มากมายหลายป้ายเลยค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้ป้ายสัญลักษณ์กับครูการนั้นนะคะ วันนี้ครูการมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ซึ่งนิทานในวันนี้ของครูการนะคะ มีชื่อเรื่องว่า ต้นข้าวพาเที่ยว ถ้าเด็กๆอยากฟังแล้ว ไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
เช้าวันหนึ่งในฤดูหนาว คุณพ่อกับคุณแม่ จะพาน้องต้นข้าวไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งและเมื่อได้เวลาออกเดินทาง คุณพ่อขับรถพาทุกคนไปที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งเมื่อไปถึงคุณพ่อได้ซื้อบัตรผ่านเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ น้องต้นข้าวตื่นเต้นมาก ข้างในพิพิธภัณฑ์นั้น มีรูปหุ่นขี้ผึ้งเป็นรูปต่างๆมากมาย เลียนแบบคล้ายของจริงมากๆเลย เช่น รูปปั้นพระ เด็กๆเล่นการละเล่นไทย และมีอื่นๆอีกมากมาย น้องต้นข้าว เอื้อมมือจะไปจับที่หุ่น แต่คุณพ่อบอกว่า ต้นข้าวจับที่หุ่นไม่ได้นะลูก ต้นข้าวจึงถามคุณพ่อว่าทำไมล่ะคะคุณพ่อขา ทำไมเราถึงจับที่หุ่นไม่ได้ล่ะคะ คุณพ่อจึงบอกน้องต้นข้าวว่า เพราะมีป้ายสัญลักษณ์ห้ามจับ ติดอยู่ยังไงล่ะจ้าลูก ถ้ามีป้ายนี้ ติดอยู่ที่บริเวณใด แสดงว่าห้ามจับนะลูก เราทุกคนจะต้องปฏิบัติตามด้วยนะ เพราะถ้าไม่ปฏิบัติตามแล้ว เมื่อเราไปจับ หุ่นขี้ผึ้งนี้ ก็อาจเกิดความเสียหายได้นะลูก เมื่อได้ยินดังนั้น น้องต้นข้าว ก็ปฏิบัติตามที่คุณพ่อแนะนำและเดินชม หุ่นขี้ผึ้งในพิพิธภัณฑ์นี้อย่างมีความสุข
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆนิทานของครูการได้จบลงไปแล้วค่ะ แต่เอ๊ะมีใครสังเกตเห็นไหมคะว่า น้องต้นข้าว เขาไปเที่ยวที่ไหนคะเด็กๆคะน้องทับทิม น้องมะปราง น้องต้นข้าวเขาไปเที่ยวที่ไหนคะลูก ถูกต้องค่ะ ไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้ง แล้วในพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งนั้น เขามีรูปหุ่นขี้ผึ้งเป็นรูปอะไรบ้างคะเด็กๆคะน้องอาชีตอบครูการด้วยครับ เรียนออนไลน์กับครูการอยู่หรือเปล่า ถูกต้องครับ รูปพระและยังมีรูปอะไรอีกคะ รูปคนเก่งมากครับ แล้วน้องอิงฟ้าล่ะคะ มีรูปอะไรอีกคะ เก่งมากค่ะ รูปเด็กๆกำลังเล่นการละเล่นไทยอยู่ค่ะ ในพิพิธภัณฑ์นั้นที่น้องต้นข้าวเข้าไป มีป้ายสัญลักษณ์อะไรอยู่คะลูก น้องปานช่วยตอบคำถามครูการด้วยครับ ถูกต้องเลยค่ะ ป้ายสัญลักษณ์ห้ามจับ เก่งมากค่ะเด็กๆปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะเอาละค่ะเด็กๆคะในวันนี้นะคะครูการก็มีป้ายสัญลักษณ์ห้ามจับนะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวครูการจะพาเด็กๆ ไปรู้จักรูปร่างหน้าตาของป้ายสัญลักษณ์ห้ามจับนี้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะครูการจะพาเด็กๆมารู้จักกับป้ายสัญลักษณ์ประจำห้องเรียนต่างๆนะคะ ซึ่งห้องแรกที่ครูการจะแนะนำนี้ก็คือ ห้อง Exploring Center นะคะ ก็จะมีป้ายสัญลักษณ์บอกอยู่ด้านบนนะคะ และห้อง Exploring Center นี้นะคะ ก็จะมีภาพสัญลักษณ์ประจำห้องนี้นะคะ นั่นก็คือ วาฬค่ะ เราไปดูห้องถัดไปกันเลยนะคะ และห้องนี้นะคะก็จะมีป้ายสัญลักษณ์บอกอยู่ด้านบนนะคะว่าเป็นห้องอนุบาล1/1และมีภาพสัญลักษณ์ติดอยู่ที่หน้าห้องนะคะ เป็นรูปแตงโมค่ะ ห้องนี้ก็จะมีไว้สำหรับนักเรียนห้องอนุบาล1/1นะคะ เราไปดูห้องถัดไปกันเลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะมีป้ายสัญลักษณ์บอกว่าเป็นห้องอนุบาล1/2นะคะ และมีภาพสัญลักษณ์อยู่ที่หน้าห้องเป็นรูปส้มโอค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องเรียนสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล1/2นะคะเด็กๆ ห้องต่อไปค่ะ เราไปดูพร้อมกันนะคะ ห้องนี้นะคะก็จะมีป้ายสัญลักษณ์บอกว่าเป็นห้องอนุบาล1/3นะคะ มีสัญลักษณ์เป็นรูปองุ่นค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องเรียนสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล1/3ค่ะเด็กๆ เราไปดูห้องถัดไปกันเลยนะคะ ส่วนห้องนี้นะคะเด็กๆก็จะมีป้ายสัญลักษณ์บอกว่า อนุบาล1/4 ซึ่งมีสัญลักษณ์นะคะเป็นรูปสตรอเบอรี่ค่ะห้องนี้จะเป็นห้องเรียนสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล1/4นะคะเด็กๆค่ะ เอาละค่ะเห็นไหมคะว่าห้องเรียนต่างๆก็จะมีป้ายสัญลักษณ์ประจำห้องเรียนและมีภาพสัญลักษณ์ประจำห้องเรียนนะคะเพื่อที่เด็กๆจะได้จำง่ายและเข้าห้องเรียนของตนเองได้ถูกต้องนะคะเด็กๆและวันนี้นะคะครูการยังมีป้ายที่สำคัญจะมาแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักอีกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเมื่อสักครู่นี้ครูการได้พาเด็กๆไปรู้จักกับห้องเรียนต่างๆพร้อมกับป้ายสัญลักษณ์รูปสัญลักษณ์ประจำห้องเรียนต่างๆมาแล้วใช่ไหมคะซึ่งป้ายสัญลักษณ์ประจำห้องเรียนต่างๆนั้นก็มีไว้เพื่อบอกเด็กๆนะคะให้เด็กๆได้เข้าห้องเรียนของตนเองได้ถูกต้องค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะนอกจากป้ายสัญลักษณ์ประจำห้องเรียนต่างๆแล้วนะคะครูการก็ยังมีป้ายอีกหนึ่งป้ายนะคะมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะซึ่งป้ายนี้นะคะมีความสำคัญมากนะคะเพราะว่าถ้าเด็กๆเห็นป้ายนี้เด็กๆจะต้องปฏิบัติตามนะคะรวมทั้งคุณครูทุกท่านค่ะเมื่อเราเห็นป้ายนี้เราจะต้องปฏิบัติตามป้ายนะคะ เราไปดูกันค่ะเด็กๆคะว่าจะเป็นป้ายสัญลักษณ์อะไร นี่นะคะเด็กๆคะคือภาพสัญลักษณ์ห้ามจับ มีภาพสัญลักษณ์บอกนะคะซึ่งก็คือมีรูปมืออยู่ในวงกลมสีแดง มีเส้นเฉียงสีแดงทับภาพมืออยู่นะคะซึ่งแปลว่าห้ามจับ ถ้าเราเจอภาพสัญลักษณ์นี้ติดอยู่บริเวณใด แสดงว่าบริเวณนั้นห้ามจับนะคะเด็กๆ
เด็กๆออกเสียงป้ายสัญลักษณ์ห้ามจับ ตามครูการด้วยนะคะ ห้ามจับ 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 อีกครั้งค่ะ ห้ามจับ เก่งมากค่ะ
เรามาดูกันนะคะว่าภาพสัญลักษณ์ห้ามจับนี้จะมีอยู่บริเวณใดบ้างของโรงเรียนไผทอุดมศึกษาของเราค่ะเราไปดูกันนะคะเด็กๆค่ะ เด็กๆคะครูการเจอป้ายสัญลักษณ์ห้ามจับแล้วค่ะติดอยู่บริเวณกำแพงริมทางเดินนะคะถ้าเราเจอป้ายสัญลักษณ์ห้ามจับนี้เด็กๆคิดว่าเราจะจับได้ไหมคะ น้องเหนือจับได้ไหมครับลูก เก่งมากค่ะห้ามจับนะคะ เพราะอะไรคะเด็กๆคะถึงจับไม่ได้
น้อง ทับทิม เพราะอะไรคะลูก เก่งมากค่ะ เพราะกำแพงไม่สะอาดถูกต้องค่ะ น้องพอตเตอร์คิดว่าเราจับได้ไหมครับ เก่งมากครับไม่ได้เพราะอะไรคะลูก เพราะกำแพงนี้อาจจะมีเชื้อโรคถ้าเด็กๆทุกคนจับจับจับ ทุกคนก็จะเอาเชื้อโรคติดกับมือของเราไปใช่ไหมคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นอีกนะคะว่าจะมีป้ายสัญลักษณ์ห้ามจับนี้อยู่ที่ใดอีกบ้างไปกันเลยค่ะ
เด็กๆคะครูการเจอป้ายสัญลักษณ์ห้ามจับอีกแล้วค่ะอยู่บริเวณกำแพงหน้าห้องเรียนแต่ละห้องเรียนนะคะซึ่งหน้าห้องเรียนแต่ละห้องเรียนนี้ก็จะมีป้ายสัญลักษณ์ห้ามจับนี้ติดไว้เป็นจุดๆเพื่อเตือนเด็กๆว่าห้ามจับกำแพงนะคะเพราะทุกห้องเด็กๆก็มีโอกาสที่จะไปสัมผัสหรือจับกำแพงค่ะฉะนั้นถ้าเด็กๆสังเกตเด็กๆก็จะเห็นป้ายสัญลักษณ์ห้ามจับนี้นะคะเด็กๆจะต้องปฏิบัติตามด้วยนะคะ เราไปดูกันอีกค่ะว่าจะมี ภาพสัญลักษณ์ห้ามจับนี้อยู่ที่ใดอีกบ้าง เด็กๆคะที่ราวบันไดนี้นะคะก็จะมีป้ายสัญลักษณ์ห้ามจับติดอยู่ด้วยนะคะถ้าเด็กๆนะคะเดินขึ้นลงบันได แต่ถ้าเด็กๆสังเกตเห็นสัญลักษณ์นี้แสดงว่า เด็กๆห้ามจับราวบันไดนะคะ และนอกจากที่ราวบันไดแล้วนะคะเด็กๆคะที่กำแพงก็ยังมีป้ายสัญลักษณ์ห้ามจับติดอยู่ด้วยนะคะ ในขณะที่เด็กๆจะเดินลงบันไดนะคะถ้าเด็กๆสังเกตเห็นป้ายสัญลักษณ์ห้ามจับนี้ติดอยู่ที่ข้างกำแพงเด็กๆห้ามจับกำแพงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆป้ายสัญลักษณ์ที่ครูการนำมาฝากให้เด็กๆได้เรียนรู้กันในวันนี้เป็นป้ายเกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆจำกันได้ไหมคะ เก่งมากค่ะเป็นป้ายห้ามจับ ถ้าเด็กๆเห็นป้ายนี้เด็กๆทุกคนจะต้องปฏิบัติตามนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะนอกจากป้ายสัญลักษณ์ห้ามจับที่ครูการนำมาฝากเด็กๆในวันนี้นะคะก็ยังมีป้ายสัญลักษณ์อื่นๆอีกมากมายนะคะซึ่งเด็กๆอาจจะสังเกตเห็นได้ในสถานที่ต่างๆนะคะ แต่ป้ายสัญลักษณ์ทุกป้ายนะคะมีความสำคัญนะคะเด็กๆคะซึ่งเด็กๆทุกคนจะต้องปฏิบัติตามป้ายสัญลักษณ์นั้นนะคะ แต่ในวันนี้เวลาของครูการหมดแล้วค่ะเด็กๆคะ ครูการต้องลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย